สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนวรินทร์ กาซาค่ะ เลขที่14 อยู่ชั้นม.6/4 โรงเรียนสตูลวิทยาค่ะ วันนี้ออกมานำเสนอ storyboard เป็นเรื่อง vlog 1วันของฉันค่ะ ไปเชิญรับชมแล้วก็รับฟังได้เลยนะคะ สวัสดีเช้าวันสดใส สดใสไหมก็ไม่รู้ แต่ว่าก็คือต้องตื่นเช้ามาก เพื่อมาต้องช่วยงานแต่งของพี่ชาย ค่ะ หลังจากที่เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาช่วยกันที่งานเลย นี่คือบรรยากาศของงานแต่งที่เราต้องช่วยกันวันนี้นะคะ โอ้โห นี่ค่ะ คนเยอะค่ะ เราก็มีหน้าที่ที่ต้องล้างถ้วยนะคะ คือแต่งตัวสวยนะคะ ต้องมาล้างถ้วย <laughs> ส่วนนี้ก็คือทีมงานของเราในวันนี้นะคะ สวยกันทุกคนเลย ในวันที่กำลังจะไปได้ด้วยดี แต่กลับเจอปัญหา ฝนตก น้องไม่ได้ไหม หลังจากที่เราเสร็จภารกิจของคนอื่นกันแล้ว เราก็มาทำภารกิจของเรากันดีกว่า บรรยากาศวันนี้ก็ไม่โอเคเหมือนเดิม หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จ ตอนนี้ในเวลา1 ทุ่ม เราก็พากันไปกินของหวานต่อกันนะคะ หลังจากที่เราออกกำลังกายแล้วก็กิน เราก็เปลี่ยนชุดกำลังเดินทางไปติวกันต่อนะคะ เพราะว่าเราเป็นเด็กเรียน
เนาะก็คือ ไอ้พวกนี้ที่มันจะประกอบเรื่องอ่ะต้องให้เข้า
ช่วงนี้เราก็ต้องติวเข้มกันหน่อยนะคะ เพราะว่า แต่ละวิชาก็คือใกล้จบแล้วก็ใกล้ปิดคอร์สกันแล้ว ช่วงนี้ก็คือใกล้
ทีนี้มาดูอันแรกก่อนเลยเป็นขนาดประชากรหรือว่า population size เนาะขนาดของประชากรเนี่ยมันก็คือ
ปิดเทอมแล้วด้วยเราก็เลยต้อง หนักนิดนึง
จำนวนของประชากรสิ่งมีชีวิต นั้นๆเนาะในแต่ละพื้นที่ว่ามันมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมันก็มีปัจจัยที่มาเกี่ยวข้องเนาะในการเพิ่มขนาดของประชากรหรือลดขนาดของประชากรได้ อันแรกเลยนะครับก็คือจะเป็น
ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านกันจ้า หลังจากติวแล้วเราได้อาบน้ำเปลี่ยนชุด และนอนฟังเสียงคลื่นหลังบ้าน นี่นะคะก็คือ1วันของเรานะคะ ก็คือจบไปแล้วเนาะ ขอใช้ฟิลเตอร์นิดนึงนะคะ ก็คือหน้าสด ค่ะ ขอบคุณที่รับชมทุกคลิป เอ้ย ทั้งคลิปเลยนะคะ